หลังจากที่เหาไซบาทแล้วตอนเช้าตอนสวยเราก็มาซื้อฮอนดอกกมาเทียมไฟยูพานอ่านขายอาหารทะเลแล้วกันจะได้เป็นฮอนดอกเราก็เอามาทอดมาซอยมาทอดแล้วกันทีนี้จะเขาจะทอดฮอนดอกลูกซีนเาเอาไว้ไปเดียง เกเกร์เลี้ยงเกเกลอยู่ใเรียนอ,อันนี้ก็เป็นเสายี่ฮิดเฮดซรอยนี่จะม,มีเฟนฟรายน้ำแล้วก็จะมีฮอนดอกที่เอ,อาด้เกียนไนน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 ยว้

what <laughs> <laughs> แน่ใูซึกน่าจจะของมันเกิด้มอเลามาสัมผัสความมูซึกน้องๆได้กินมันเกิดแน่ใจแซบบะแซบแซบบะรู้แซบแซบปะแซบอบมากๆอย่างไรที่สุดเป็นไป แบ๊บะแบ๊บะมักเมนูได้ชุดเป็นชาเป็นชายโอ้ได้ใครดีเนาะมักเนมักเป็นชายเมนูเป็นายใครดีเว้ย